สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีชาวโลกนะครับยินดีที่ได้รู้จักกันยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งเราก็จะเจอกันประมาณอาทิตย์ละ2ครั้งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ แล้วก็จะมีการเม้าท์มอยอะไรนู่นนี่นั่นให้ฟังนะครับตามภาษา แนวต่างมิตินะครับวันนี้จะทบทวนเรื่องเดิมนิดนึงแล้วก็จะพูดเรื่องวิธีการยกระดับ vibration ของเราให้สูงขึ้นเพิ่มเติมจากเมื่อวานเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเนาะเมื่อวานก็พูดสรุปให้ฟังว่าสิ่งที่เราต้องทำเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือโลกและช่วยเหลือตัวเองในการเลื่อนระดับขึ้น สิ่งที่เราต้องโฟกัสเพียงอย่างเดียวและก็ทำได้เลยทุกๆคนก็คือยกระดับ vibration ของตัวเองให้สูงขึ้น เพราะว่า vibration ของเราสนามพลังงานออร่าของเรามัน connect อยู่กับสนามพลังงานออร่าของโลกตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนทั้งโลกเลยนะมนุษย์ทั้งโลกเลยนะใครก็ตามแต่ทุกคนเลย จะไปเกิดขึ้นจะไปสะสมจะไปเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานของสนามพลังงานออร่าของโลกหรือก็คือโครงข่ายพลังงาน crystalline ของโลกเสมอนะครับไม่มีข้อยกเว้นไม่มีความคิดไหนเลยไม่มีพลังงานเล็กน้อยไหนเลยของใครก็ตามแต่ไม่ว่าจะด้านบวกด้านลบก็ตามแต่ ที่จะไม่เกี่ยวข้องที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อสนามพลังงานรวมของคนทั้งโลกนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสนามพลังงานของโลกมันถูกยกระดับสูงขึ้นเมื่อใดถึงจุด critical mass เมื่อใดเมื่อนั้นการ ascension ก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับ จากระยะเวลาที่ดาวลูกไก่ทำได้ 1,000 ปีเนี่ยเราอาจจะทำได้เร็วกว่านั้นก็ได้แต่ว่า กว่าจะถึง 1,000 ปีนะไม่ใช่ว่าเราต้องรอ 1,000 ปีนะเพราะว่าเราอายุไม่ยืนยาวขนาดนั้นนะครับ แต่เราจะเห็นผลเร็วๆนี้ค่อยๆเร่งขึ้นเร่งขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นสิ่งที่เราไม่เคยรู้เคยเห็นเลยในชีวิตที่ผ่านมาในภพชาติที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งใน generation ที่ผ่านมา จะได้เจอใน generation นี้ สิ่งที่เราไม่เคยพบเจอเลยไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเกิดขึ้นเลยในช่วงอายุคนที่ผ่านมา เราอาจจะได้เจอในช่วงอายุของเรานี้นะครับจะประมาณนั้นตัวอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ ยานอวกาศลงมาจอดให้เราเห็นเนี่ยเรายังไม่เคยเจอเลยเมื่อ50 ปี 60 ปีหรือ100 ปีหรือหลายร้อยปีที่ผ่านมาเป็นพันปีที่ผ่านมาแต่อายุของเราเนี่ยอาจจะได้เจอไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเรื่องนึงเล็กๆเฉยๆนะแต่เรื่องที่แบบว่า คนหายตัวได้คนเหาะได้คนอ่านใจคนได้คนสื่อสารทางโทรจิตได้แบบ เป็นแมสเลยเป็นแมสแปลว่าอะไรวะเป็นเรื่องปกติธรรมดา ของชาวโลกเลยเนี่ยเราอาจจะได้เห็นในช่วงชีวิตของเรานี้เพราะว่าอย่างผมอายุ50ใช่ไหมล่ะ อาจจะตายสัก70หรือ80สมมตินะสมมติว่าตามอายุไขธรรมดาก็อีกตั้ง30ปี30ปีในกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาวไกลเลยนะแป๊บเดียวเหมือนกับ ที่โทรศัพท์มือถือสมัยก่อน มันไม่มีเนาะมันเพิ่งมาขึ้นมาประมาณสักกี่สิบปีถึง30ปีหรือยัง ยังไม่ถึง30ปีแล้วซ้ำไปโทรศัพท์มือถือที่เริ่มมีมารุ่นแรกๆจะเป็นรุ่นแบบใหญ่ๆเบิ่มบ้าเลยใช่ไหมล่ะครับหลังๆมาก็เล็กลงเล็กลงแล้วก็ทันสมัยขึ้นทันสมัยขึ้นจะประมาณนั้นอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันอินเทอร์เน็ตก็เพิ่งมาเร็วๆนี้เอง นับจำนวนปีได้เลยว่า 20-30 ปีราวๆประมาณนั้นน่ะ น่าจะประมาณนั้นแหละเพิ่งมาเร็วๆนี้เองเพราะฉะนั้น มันก็จะไม่นานมากนักจะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย และ นับจากกระบวนการ Ascension เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย หลายคนยังไม่รู้นะว่าการเวลาแบบเป็นเส้นตรงในมิติที่3บนโลกใบนี้ของเราเนี่ย มันเร่งความเร็วขึ้นทุกวัน ใครสังเกตหรือเปล่าอาจจะรู้สึกว่าฉันรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าแป๊บนึงเอง เช้ามาตื่นมาทำงานได้ไม่เท่าไหร่เลยกินข้าวเที่ยงอีกแล้วข้าวเที่ยงเสร็จเข้าทำงานบ่ายโมงแป๊บเดียวอ่ะเลิกงานแล้ว4 โมง 5 โมงเย็นอีกแล้วจะประมาณนั้นจะเร็วแป๊บเดียวเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันวันหนึ่งผ่านไปเร็วมากแป๊บนึงก็สัปดาห์นึงละอย่างผมเนี่ยแป๊บเดียวก็มาไลฟ์สดอีกแล้วเสาร์อาทิตย์อีกแล้วเสาร์อาทิตย์อีกแล้วมันจะประมาณนั้นแป๊บเดียวก็สิ้นเดือนอีกแล้วต้องจ่ายเงินเดือนอีกแล้วต้องรับเงินเดือนอีกแล้วจะประมาณนั้นน่ะมันจะเร็วขึ้นมันเป็นความจริงอย่างนั้นจริงๆต่างมิติพูดตรงกันหมดนะว่าการเวลากำลังจะเร่งขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นทุกวันทุกวันด้วยนะไม่ใช่ว่า สัปดาห์ที่แล้วเร็วขนาดนี้เดือนข้างหน้ามันจะเร็วขนาดเดิมไม่ใช่อย่างนั้นนะมันจะเร่งไปเรื่อยๆใช้คำว่าเร่งขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เร็วนะเร่งขึ้นเรื่อยๆคือเร็วขึ้นเรื่อยๆเป็นอัตราเร่งเลยเพราะฉะนั้น ความรู้สึกของเราไม่ผิดหรอก แล้วก็บางที ถึงเวลาพักเที่ยงยังไม่หิวข้าวเลยคือแบบร่างกายมันปรับตามไม่ทันเพราะเวลามันเร็วกว่าเดิมนะครับจะประมาณนั้น เผลอๆหลายๆคนอาจจะเปลี่ยนจากการกินข้าว3มื้อเหลือ2มื้อด้วยซ้ำไปเพราะว่า มันไม่ขนาดต้องกิน3มื้อหรอกกิน2มื้อก็พอแล้วจะประมาณนั้นนะคือมันจะอยู่สบายๆขึ้นบางกันเถอะจะไม่หอบท้องหิวโหยนานเหมือนเดิมอีกจะประมาณนั้นโดยเฉพาะคนที่มีไวเบชั่นสูงๆคนที่มีจิตเป็นบวกคนที่กำลังทำงานด้วยความรักในงานที่ตัวเองทำนะรักงานที่ทำทำไปด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสุขการเวลาก็ยิ่งจะเร็วหนักไปอีกแต่คนที่มีความทุกข์ก็จะช้า ช้าตามปกติที่เรารู้กันนะว่าเวลาเราอยู่ในความทุกข์เนี่ยการเวลามันจะช้า และนี่คือ keyword ตัวหนึ่งนะ ต่างมิติบอกตรงกันหลายเจ้าว่า การเวลาไม่ใช่ constant factor นะไม่ใช่สิ่งที่เป็นค่าคงที่ที่จะ อะไรมีระยะห่างของนาทีเท่ากันหมดทุกวันทุกเดือนทุกปีแล้วก็ชั่วโมงนึงก็จะไม่ใช่ยาวเท่ากันทุกเดือนทุกปี การเวลาเป็น factor ที่แปรผันได้ตามสภาวะจิตของแต่ละคนด้วยนะ มันถึงมาโยงถึงเรื่องว่าเวลาเรามีความสุขในการทำงานหรือทำอะไรเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากแป๊บเดียวก็หมดวันแล้วอะไรเงี้ยแป๊บเดียวก็หมดชั่วโมงไปแล้วอะไรเงี้ยมันจะประมาณนั้นการเวลามันจะ แปรผันกับความรู้สึกกับสภาวะจิตของแต่ละคนด้วยจะประมาณนั้นนะ วิธีการที่จะช่วยโลกก็คือยกระดับ vibration ข้างในตัวเองขึ้นมามันจะไปกระทบต่อสนามพลังงานรวมของ collective consciousness จิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกเองโดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะทำให้สนามพลังงานของโลกสูงขึ้นเต็มไปด้วยพลังงานบวก เต็มไปด้วยพลังงานแห่งความรักแบบไร้เงื่อนไขและแสงสว่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนถึงจุด critical mass แล้วสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้นเร็วขึ้น อันนี้พูดไปแล้ว แต่ว่า detail ต่างๆ รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ วิธีการที่จะทำนั้นมันก็มีหลักๆแค่ 2 อย่าง ก็คือ 1. เคลียร์พลังงานลบออกจากตัวเองให้มากที่สุด ในทุกๆระดับทั้งระดับกายภาพคือระดับร่างกายเนื้อนี้ ระดับอารมณ์ ระดับจิตใจระดับ รวมถึงระดับจิตวิญญาณ วิธีการมันจะมีเขียนไว้แล้วในศาสนาต่างๆ ในวิธีการต่างๆ ในคอร์สต่างๆ ของกูรูทั้งหลายไปหาเอาเองมันเยอะมาก ผมยกตัวอย่างไปเมื่อวานเรื่องอาหารเนาะอาจจะต้องเปลี่ยนอาหารจากที่อาหารมีพิษมีภัยอาหารที่ process เยอะๆคำว่าอาหาร process เยอะๆนั่นคืออาหารที่ ปรุงสำเร็จ ด้วยความร้อนสูงๆใส่ห่อใส่กล่องใส่อะไรมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ไปซื้อมากิน เช่นปลากระป๋องเป็นต้นอย่างเช่นน้ำอัดลมหรือน้ำอะไรที่มันอยู่ในกระป๋อง น้ำผลไม้กระป๋องอะไรที่มันผ่านความร้อนเยอะๆไม่ผ่านความร้อนเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าอายุการเก็บมันก็จะไม่ได้ตามมาตรฐาน แล้วก็แต่ว่าด้วยความที่มันผ่านความร้อนเยอะ สารอาหารที่มีประโยชน์หายไปซะส่วนใหญ่เลย เพราะว่าผมจบ food science มานะ ผมก็จะค่อนข้างจะรู้เรื่องพวกนี้ว่า แทบจะไม่เหลือเลย ไม่ใช่แค่จบ food science ในด้านของการผลิตอาหารนะ ผมเป็นผจก ฝ่ายควบคุมคุณภาพ โรงงานอาหารมาหลายโรงงานเหมือนกัน ผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพ ฝ่ายประกันคุณภาพมาเยอะ ผมก็จะอยู่ในห้องแลบอะไรพวกนั้นด้วย ก็จะมีการตรวจวิตามิน A ในสารอาหารในอาหารบางประเภทที่เราอยู่ในโรงงานอะไรก็ตามแต่เขาส่งมาตรวจเราก็จะตรวจน้ำผลไม้ ตรวจในปลากระป๋องวิตามิน A วิตามิน C วิตามินอะไรก็ตามแต่วิตามิน C อย่างเงี้ยเป็นต้น มันสลายด้วยความร้อนและแสงแดด แล้วก็วิตามิน B ไม่สลายด้วยความร้อนก็จริงแต่สลายด้วยแสงแดด วิตามิน B ทั้งหลายแหล่นะ B1 B12 B6 B อะไรก็ตามแต่ เป็นอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น อาหารที่ process เยอะๆ ผ่านกระบวนการให้ความร้อนเยอะๆ ฆ่าเชื้อเยอะๆ วิตามินแทบจะไม่เหลือ A กับ C แทบจะไม่เหลือเลยA ในรูปแบบที่มัน ไม่ใช่วิตามิน A ที่เป็น active นะมันจะเป็นเรียกว่าอะไรโปรวิตามิน A อะไรก็ยังเหลืออยู่ อย่างเช่นในแครอทในอะไร เป็นต้น จะประมาณนั้นคือสรุปว่าโดยรวมแล้วพลังงานสารอาหารมันหายไปเยอะมาก แทบจะเหลือแต่ซาก ของโปรตีนของอาหารของปลาของอะไรให้เรากินด้วยซ้ำไป ละเอียดที่สำคัญที่สุดที่เขาพูดถึงทั้งหมดนี้คือ พลังชีวิตแทบจะไม่มีเลย ดังนั้นหนึ่งต้อง มากลับมาจัดการเรื่องอาหารการกินของเรา พยายามหลีกเลี่ยงอาหาร process เยอะๆ พยายามกินอาหารที่เป็นธรรมชาติ ปลอดสารเคมี organic และยังไม่พอ พยายามกินเป็นพวกที่มันสดๆ ไม่ใช่เนื้อสดนะ ให้หมายถึงผักผลไม้สดที่มันยังคงมีพลังชีวิตอยู่ เวลาเรากินสิ่งที่ยังมีพลังชีวิตอยู่เนี่ย เราจะไม่ได้แค่สารอาหารครบถ้วนเท่านั้น เรายังได้พลังชีวิต กลับเข้ามาจากผักผลไม้พวกนั้นด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งนะ ขอขยายความตรงนี้นิดนึง พลังชีวิตเนี่ย แม้ว่าทางวิทยาศาสตร์จะยังไม่ยอมรับเรื่องพวกนี้ว่ามีพลังชีวิตอยู่ในสิ่งต่างๆจริงว่ามีพลังชี่พลังบวกพลัง organic อยู่ในสิ่งเหล่านี้จริงๆก็ตามแต่ว่า มันเกี่ยวข้องกับระดับจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับการตื่นรู้เกี่ยวข้องกับ ความเป็นอยู่ความอยู่ดีมีสุขของร่างกายมนุษย์ด้วยไม่ใช่แค่ร่างกายเนื้อนะทุกๆระดับของร่างกายมนุษย์เนี่ย รวมถึงระดับจิตวิญญาณถ้าได้พลังชีวิตเข้ามาเนี่ยมันจะไปส่งเสริมอะไรมากมายมหาศาลเกินกว่าที่ทางวิทยาศาสตร์จะค้นพบจะรู้ไปถึงนะครับจะประมาณนั้น ในทางกลับกัน อันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับหลายคน อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเลย การที่เราไปกินผลไม้สักลูกหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนที่ไวเบชั่นบวกนะเป็นคนที่ปฏิบัติจิตปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิประจำเป็นคนที่มีแต่ความรักความเมตตากรุณาแสงสว่าง ตัวอย่างเช่นครูบาอาจารย์เป็นต้นที่ในสายพุทธในสายคริสต์ก็ตามแต่ที่ท่านแบบ บรรลุธรรมขั้นสูง ถ้าไปกินผักสักชิ้นหนึ่ง ถ้าไปกินผลไม้สักชิ้นหนึ่งแล้วมันมีเมล็ดอยู่ด้วย ไอ้ผลไม้ที่มีเมล็ดอันนั้นแหละ อย่าลืมนะว่าทุกอย่างที่เราไปแตะต้องสัมผัสหรือมันไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยพลังงานของจิตสำนึกของเราหรือ consciousness ของเราเนี่ยมัน จะถูกถ่ายทอดไปยังสิ่งที่เราแตะต้องสัมผัสด้วยเสมอเพราะฉะนั้นผลไม้ที่เราหยิบมารับประทาน เมล็ดของมันน่ะก็จะ ถูก ซึมซับเอิบอาบไปด้วยพลังไวเบชั่นในทางบวกของเราอยู่ในเมล็ดของมันแล้วถ้าเราเอาเมล็ดพันธุ์นั้นไปปลูก มันก็จะเจริญงอกงามด้วยพลังที่มันมีของเราอยู่ในนั้นด้วยเข้าใจไหม มันก็จะกลายเป็นผักผลไม้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตมากกว่าลูกอื่นๆที่เราไม่ได้ไปแตะต้องสัมผัส เพราะฉะนั้นต้นใหม่ที่งอกขึ้นมาลูกออกดอกออกผลมาขึ้นมาผลใหม่ที่ไปสู่ชาวบ้านชาวช่องที่เอาไปกินขอไปกินซื้อไปกินหรือเราแจกจ่ายไปให้เขาได้รับประทานไปมันจะเป็นผลไม้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตของเราที่ถ่ายทอดออกไปด้วยเช่นกัน มันจะเป็นการให้ทั้งสองทางบวกบวกทั้งสองทางเขาก็ให้พลังชีวิตกับเรามาหมายถึงผักผลไม้ที่มีชีวิตตัวเราเองก็เป็นคนถ่ายทอดพลังบวก พลังแห่งความเมตตากรุณาพลังแห่งความซาบซึ้งใจ ลงไปให้กับเมล็ดพันธุ์ของผลไม้แล้วก็ไปปลูกต่อไปอะไรต่อมันก็จะได้ผลผลิตที่มีพลังชีวิตที่แตกต่างจากผลไม้ทั่วๆไปเนี่ยจำไว้นะมันจะเป็นอย่างนั้น มันก็จะโยงมาถึงเรื่องของน้ำที่เราจะดื่มสักแก้วหนึ่งอาหารที่เราปรุงเพื่อที่จะให้สมาชิกในครอบครัวเราให้ลูกค้าที่มารับประทานอาหารในร้านเรา พลังของเราจะลงไปในนั้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องสัมผัสบ้างกันเถอะจะไม่ยกเว้นเลยก็จะไปด้วยกันหมดใครที่มาเอาไปรับประทานต่อมาซื้อรับประทานต่อเขาก็จะได้รับพลังชีวิต พลังบวกพลัง consciousness สูงๆของเราติดไปด้วยจะประมาณนั้น โอเคกลับมาที่ อาหารต้องจัดการแล้ว ความเป็นพิษเป็นภัยทั้งหลายก็ต้องหลีกเลี่ยงก็ต้องหยุดรับมันเข้ามาสิ่งที่เรารับเข้ามาได้ก็มีทางปาก ผ่านอาหารผ่านน้ำทางอากาศก็ผ่านการหายใจทางผิวหนังผ่านการปะทินโฉมด้วยเครื่องสำอางแล้วก็ตามแต่ไปคิดเอาเองว่า เครื่องสำอางไหนใช้สาร organic เครื่องสำอางไหนยังใช้ สารเคมีตามท้องตลาดอยู่ กาแฟที่เรากินจริงๆกาแฟมันเป็นของดีนะแต่ยกเว้นเวลาใส่น้ำตาลเยอะๆก็ไม่ดีใส่ครีมเทียมครีมเทียมก็เป็นไขมันแบบพวก trans fat ใช่ไหมก็เป็นไขมันที่ ไม่ดีบ้างกันเถอะก็ทำให้ร่างกายเรามีปัญหาในอนาคตหรือระยะยาวได้ ก็ไปหากาแฟที่มันไม่มีน้ำตาลใส่ครีมเทียมก็ไม่ใส่ไปใส่ไอ้ผงมะพร้าวแทนหรือใส่อะไรที่มันเป็น organic แทนว่ากันเถอะไปหาเองมันมีขายตอนนี้กระแสพวกนี้กำลังมาแรงก็หาได้ทั่วไปในท้องตลาดโดยเฉพาะในบ้านเราในต่างประเทศหลายประเทศหาไม่ได้นะคือ แตกต่างกันประเทศบ้านเรานี่เป็นแหล่งอาหารของโลกแล้วเวลาไปดูคลิปฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะพูดตรงกันหมดว่าไม่มีหรอกบ้านเขาที่จะมีอาหารทุกหัวมุมถนนอย่างเงี้ยจะไม่มีเหมือนบ้านเราบ้านเราง่ายอยากจะได้สไตล์ไหนละได้หมดมีหมดปลูกกันทุกหัวระแหงจะประมาณนั้นโอเคต่อ สิ่งแวดล้อมต่างๆอาหารต่างๆน้ำดื่มเป็นไปได้ก็เป็นน้ำดื่มที่มาจากธรรมชาติ ก็ไปหาเอาเองและภาชนะที่ใส่น้ำดื่มถ้าเราซื้อเป็นน้ำขวดมากินก็ เอาไปถ่ายเทใส่ภาชนะที่เป็นแก้วเหยือกแก้วโหลแก้วแล้วเอาไปตากแดดซะหน่อยนึงโปรแกรมจิตสำนึกในเชิงบวกลงไปในน้ำซะหน่อยนึงแล้วเอาไปตากแดดตากแดดสักชั่วโมงนึงเป็นขึ้นไปแต่ผมแนะนำประมาณ3ชั่วโมงไปตากแดดโดยเฉพาะช่วงเช้าแดดแก่ๆจนถึงช่วงบ่ายต้นๆก็เก็บมาแล้วเอามาดื่ม ในช่วงที่ดื่มทุกครั้งก็ ทำความรู้สึกขอบคุณแล้วทำความรู้สึกเบิกบานใจเป็นบวกแล้วก็โปรแกรมน้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ก่อนที่เราจะดื่มมันจะได้พลังงาน ชีวิตพลังงาน consciousness อะไรบางอย่างตามที่เราโปรแกรมลงไปมีหนำซ้ำน้ำดื่มที่เป็นขวดทั้งหลาย มันผลิตจากโรงงาน ผลิตใช่ไหมล่ะโรงงานผลิตส่วนมากก็อยู่ในเมือง การที่ผลิตอยู่ในเมืองนี่สิ่งแวดล้อมไม่ดีแน่ๆไม่ใช่เรื่องของควันพิษความสะอาดอะไรนะต่อให้เป็นโรงงานที่มาตรฐานได้ GMP อะไรถูกต้อง 100% หมดเลยตรวจเชื้อไม่เจอเลย แต่ vibration ของน้ำนั่นนะมันไม่ได้บวก มันผ่านการเดินทางของ process การผลิตน้ำมาเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะว่าต้นน้ำมันอาจจะเป็น น้ำจากแม่น้ำน้ำจากบ่อบาดาลบ่อหนึ่ง อะไรเงี้ยคน พนักงานที่มาจับแต่ต้องสัมผัสมันภายนอกนะภายนอกภาชนะ อาจจะเป็น บางวันอาจจะหงุดหงิดบางคนอาจจะเป็นพลังงานที่ไม่บวกนักไม่ดีนักมันจะดูดซับพลังงานเหล่านั้นเอาไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นน้ำดื่มน้ำขวดที่เราซื้อมาดื่มเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันสะอาดเรื่องเชื้อโรคเรื่องสารเคมีที่เป็นพิษแล้วเนี่ยจะพอแค่นั้นจะจบแค่นั้น ในเมื่อเราเป็นคนที่ คลุกคลีอยู่กับด้าน spiritual ด้านการฝึกจิตด้านการยกระดับ vibration ตัวเองขึ้นเรื่องนี้ก็สำคัญมากต้องเคลียร์พลังงานลบออกไปด้วยการ ตากแดดที่ว่านี่ด้วยการเปลี่ยนภาชนะซะเอาไปเทใส่เหยือกโหลเหยือกแก้วโหลแก้วแล้วก็เคลียร์พลังงานลบออกจากมันด้วยการใช้พลังจิตของเราด้วยการใช้เจตจำนงของเรานี่แหละ เคลียร์ออกไปอาจจะเอามือจับโหลแก้วน้ำแบบเนี้ย แล้วก็ ส่งแสงสว่างดึงแสงสว่างจากเบื้องบนลงมาเข้าไปในโหลแก้วเนี่ย จินตนาการว่ามีแสงสว่างสีขาวบริสุทธิ์เลยนะจากฝ่ามือทั้งสองข้าง ซึมเข้าไปในโหลแก้วเอิบอาบไปทั่วเลย บอกว่าฉันขอล้างพลังงานลบพลังงานมืดพลังงานที่ไม่ดีทั้งหลายที่อาจติดมากับน้ำขวดนี้โหลนี้ ให้ใสสะอาดให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง พร้อมที่จะรับพลังงานบวกแล้วเราก็เอาไปตากแดดไว้ถ้าเราไม่มีแดดไม่สะดวกที่จะทำเช่นนั้นก็จบที่กระบวนการนี้แหละเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้สักประมาณสักนาทีหนึ่งล้างพลังเสร็จแล้วถ้าเราไม่มีแดดนะอันนี้กรณีว่าเราใช้ได้แค่วิธีการโปรแกรมด้วยจิตของเราล้างพลังงานส่งแสงสว่างออกไปล้างพลังงานจบแล้วนาทีต่อมาก็ส่งแสงสว่างลงไปอีกเหมือนเดิมแต่เจตจำนงเจตนารมณ์ของเราเปลี่ยนไปบอกว่าฉันขอชาร์จพลังงานบวกเข้าไปให้น้ำโหลนี้โถนี้ ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักและแสงสว่างให้เป็นน้ำทิพย์น้ำพิเศษที่ใครก็ตามแต่ที่มากินแล้วให้ช่วยบำบัดรักษา ล้างโรคล้างภัยล้างพลังงานลบพลังงานมืดพลังอุดตันติดขัดใดๆก็ตามในสนามออร่าของฉันในกายเนื้อกายทิพย์ทุกๆชั้นของฉันในจิตของฉันในจิตในวิญญาณของฉันออกไปให้หมดเลย ขอให้ น้ำนี้จงเป็นน้ำที่วิเศษนะแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาวางลงแล้วก็รินมาดื่มมาอะไรตามปกติจะประมาณนั้น ถ้าเราตากแดดได้ก็เอาไปตากแดดหลังจากที่เราอธิษฐานเสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วก็เอามาดื่มก่อนดื่มก็อาจจะทำอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ทำก็ได้เพราะว่าน้ำมันรับพลังงานเรียบร้อยแล้วจากเราครั้งแรกถ้าเราทำอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นการ confirm พลังงานบวกของเราที่เราจะอัดเข้าไปหลังจากที่เขาถูกตากแดดนี่มันก็เป็นการล้างพลังงานและใช้พลังงานเป็นในตัวด้วยอีก step หนึ่งแล้วนะเหมือนกับที่เอาหินไปตากแดดแล้วก็มันจะเป็นการล้างพลังงานหินพลังงานที่ไม่ดีออกจากหินแล้วก็เป็นการชาร์จพลังงานบวกจากแสงอาทิตย์ลงไปในหินด้วยเช่นเดียวกันเพราะผมบอกไปแล้วว่าน้ำกับคริสตัลคริสตัลหมายถึงหินนั่นแหละโดยเฉพาะหินตระกูลควอตซ์ทั้งหลายอันนี้เป็น clear quartz ควอตซ์ใสๆอันนี้ควอตซ์ใสๆใช่ไหมล่ะก็ clear quartz หรือตระกูลควอตซ์ตระกูลอื่นเช่น จริงๆไหมทองก็เป็นตระกูลควอตซ์เหมือนกันนะ อย่างไหมทองเนี้ยก็เป็นตระกูลควอตซ์แต่มันมีเส้นไหมทองอยู่ข้างใน base ของมันก็คือ matrix ของมันก็คือควอตซ์เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะรวมถึงไอ้พวก carnelian agate อะไรพวกนี้ก็เป็นตระกูลที่ใกล้เคียงกับควอตซ์แต่ไม่ใช่ควอตซ์ซะทีเดียวเป็นตระกูล chalcedony เหมือนกันมีผลึกอะไรเหมือนกันคือหินที่ผมหมายถึงว่า เขาเรียกรวมๆว่าคริสตัลคริสตัลหมายถึงหินสีและอัญมณี ที่มีโครงสร้างเป็นผลึก โครงสร้างเป็นผลึกมันจะแตกต่างจากหินทั่วไปมันจะแตกต่างจากไอ้ไม้จากพลาสติกจากอะไรนะเพราะว่าโครงสร้างมันเป็นผลึกที่เรียงตัวเป็นระเบียบและมันสามารถเก็บข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะพลังจิตพลังเจตจำนงของมนุษย์ ได้ดีมากๆในบรรดาแร่ธาตุทั้งหมดสสารทั้งหมดในโลกนี้มีแค่หินกับน้ำเท่านั้นที่มีศักยภาพนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นผมถึงพูดเสมอว่าหินเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพื้นฐานอยู่4อย่างด้วยกันคือ 1 สามารถรับพลังงานได้ 2 เก็บพลังงานได้ 3 ส่งพลังงานได้ 4 สำคัญที่สุดคือ ขยายความเข้มข้นรุนแรงของพลังงานได้ซึ่งพลังงานที่พูดถึงนี้หมายถึงพลังงานเจตจำนงของมนุษย์เรา 2 พลังจิตของมนุษย์เรา 3 พลังอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์เรา รวมถึง 4 พลังงานสนามออร่าของมนุษย์เราด้วยมันเก็บได้ด้วยมันดูดซับเข้าไว้ได้ด้วย มันก็ถึงมีคุณสมบัติในการช่วยล้างพลังงานลบพลังงานมืดออกให้เราได้ด้วยเพราะว่าถ้าเขาใช้หินในแง่ของ วัตถุมงคล จำไม่ได้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคือใช้ในแง่ของเพื่อปกป้องสิ่งไม่ดีเพื่อปกป้อง โชคร้ายไม่ให้เข้ามาหาเราอะไรเงี้ยถ้าเขาใช้ในลักษณะนั้นมันก็ทำงานของมันด้วยการ แอบสอบพลังงานมืดพลังงานลบที่มัน จะพุ่งเข้ามาหาเราแทนเราเพราะฉะนั้นหลายๆหินผมถึงบอกว่า ได้รับหินไปแล้วให้ล้างพลังงานลบออกจากหินก่อนนะหินก็คล้ายๆกับน้ำเมื่อสักครู่นี้มันเดินทางผ่าน process อะไรผ่านมือใครมามัน absorb พลังงานได้ทั้งนั้นเลยไม่ต่างกับน้ำเลยนะน้ำเพราะฉะนั้นเวลาเราน้ำที่เราดื่มเข้าไป ที่เต็มไปด้วยพลังงานลบๆเนี่ยเราก็จะได้รับพลังงานลบตามไปด้วยถ้าเราไม่โปรแกรมก่อนถ้าเราไม่ล้างพลังงานลบก่อนหินก็เช่นกันเราซื้อมาปั๊บเรามาใส่มันก็เป็นเครื่องประดับเฉยๆแต่เพียงแต่ว่าพลังงานลบที่ติดอยู่ในหินนี้อาจจะแผ่มาสู่สนามออร่าเราได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดี ต้องล้างพลังงานลบออกจากหินก่อนที่มันอาจจะติดมากับหินในระหว่าง process ในระหว่างการ ค้าขายของคนขายเองจากเจ้าแรกไปสู่เจ้าสองเจ้าสามเจ้าสี่จากประเทศนั้นมาถึงประเทศนี้จากตั้งแต่การขุดเหมืองการเอารัดเอาเปรียบคนงานในเหมืองแล้วก็ตามแต่มันจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเพชรเพชรนี่ก็เป็นหินชนิดหนึ่ง ที่เก็บพลังงานได้เหมือนกัน รับส่งพลังงานขยายพลังงานได้เหมือนกันและได้ดีที่สุดในโลกด้วยพลังงานแรงที่สุดในโลกด้วยคือเพชร โดยเฉพาะเพชรในแอฟริกามีแต่การกดขี่ข่มเหงเพื่อฆ่าคนงานอันนู้นนี่นั่นที่แบบมีแต่การทารุณกรรมซึ่งกันและกัน พลังงานลบเต็มไปหมดเลย ต้องได้มาแล้วต้องมาล้างพลังงานลบออกด้วยวิธีการต่างๆที่ผมเขียนไว้ในเพจแล้วถ้าใครยังไม่รู้ทักเข้ามาในเพจมาถามได้แอดมินจะส่งวิธีการคร่าวๆไปให้นะครับมันมีเป็น10วิธีการที่จะล้างพลังลบออกจากหินวิธีการหนึ่งก็คือใช้เจตจำนงจากจิตของเราแสงสว่างจากฝ่ามือเราที่ดึงมาเหมือนคล้ายๆกับน้ำเมื่อสักครู่นี้วิธีหนึ่งก็คือตากแดดวิธีหนึ่งก็ตากแสงจันทร์วิธีหนึ่งก็ล้างน้ำเปล่าวิธีหนึ่งก็ฝังดินวิธีหนึ่งก็ใช้คลื่นเสียงวิธีการหนึ่งก็ใช้ควันจากธูปจากเศษจากกำยานได้ทั้งนั้น อยู่ที่ชนิดของหินว่าหินเป็นหินชนิดไหน ถ้าล้างน้ำได้ก็ล้างน้ำไปบางชนิดล้างน้ำไม่ได้อย่าง selenite เป็นหินเนื้ออ่อนอย่างเงี้ยก็ต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมกับมันเป็นต้น อันนี้พูดคร่าวๆให้ฟัง ต่อ มาที่ เรื่องอาหารเรื่องน้ำเรื่องสภาวะแวดล้อม การพักผ่อน อันนี้คือพูดถึงกายเนื้อก่อนนะกายเนื้อกับจิตใจกับสภาวะของจิตใจ การพักผ่อนก็สำคัญ เรารู้ใช่ไหมพักผ่อนเท่าไหร่ชั่วโมงนู้นนี่นั่นยังไงถึงจะดี พักผ่อนอาหารน้ำออกกำลังกายออกกำลังกายนี่ ได้ทั้งหลายอย่างเลยนะจริงๆอาหารก็ได้หลายอย่าง ไม่ใช่เฉพาะได้การชาร์จพลังงานอย่างเดียวไม่ใช่เฉพาะได้อาหารสามารถล้างพลังงานลบให้เราได้ด้วย มันเป็นอาหารหลายชนิดที่ เป็นสมุนไพรด้วย เป็นการล้างพลังงานลบจากร่างกายเนื้อและกายทิพย์เราได้ด้วย เช่นกระเทียมสมุนไพรทั้งหลายแหล่สามารถเคลียร์พลังงานลบออกจากระบบร่างกายเนื้อเราได้ด้วย ต่อมไพเนียลหลายๆ คนที่อยู่ในต่างประเทศเช่นอเมริกายุโรปเป็นต้น ในน้ำประปาที่เขาใช้อ่ะมันจะมีสารฟลูออไรด์บางอย่างอยู่ รัฐบาลเขาเติมลงไป รัฐบาลเขาถูกควบคุมด้วยอันนี้กระแสข่าวว่านะถูกควบคุมด้วยพวกอิลูมินาติอีกทีหนึ่งพวก New World Order นั่นแหละเขาใส่ฟลูออไรด์ลงไปเพื่อเวลาฟลูออไรด์มันไปอยู่ในน้ำมันเรากินเข้าไป มันจะไปบล็อก ต่อมไพเนียล ให้มี ตะกรันมาเกาะให้ทำงานไม่ได้เต็มที่ เพื่อไม่ให้เรา connect กับเบื้องบน connect กับ higher self เราเพื่อไม่ให้เราตื่นรู้ จุดประสงค์หลัก ให้เราโง่ให้เราดักดานอยู่กับการทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำกินขี้นอนไปวันๆหนึ่งยุ่งอยู่กับกลางโลก ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องจิตวิญญาณ ไม่มีเวลาไป รักใครอะไรใคร นิสัยของคนยุโรปและอเมริกาก็เลยเป็นอย่างนั้นไงเป็น individuality ก็คือตัวใครตัวมัน ขนาดคน ยากจนคนอะไรเข้ามาคุยด้วย เขาก็ทำคลิป ทดสอบน้ำใจของคนในตะวันตกอะเนาะเขาบอกว่า เออ สวัสดีฉันตอนนี้ฉันหิวมากเลย ฉันไม่มีเงินด้วย ฉันขอขนมที่คุณกำลังขายนี้ได้สักชิ้นหนึ่งไหมเขาบอกไม่ได้หรอก ฉันกำลังขายอยู่ ฉันก็ต้องซื้อเข้ามา ฉันก็ต้องเขาจะพูดอย่างนี้ไปนะ ถ้าบ้านเราเนี่ย เรียกว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งที่แบบอ๋อเหรอไม่ยังไม่กินข้าวเลยเหรอเนี่ยกี่วันแล้วล่ะ หิวไหมเอาอันนี้ไปกินสิ ถ้าเราเป็นคนขายข้าวแกงอยู่ มันแทบจะเกินครึ่งที่จะหยิบข้าวแกงให้เขากินฟรีๆเลย เพราะบ้านเรามันเป็นเรื่องธรรมดาที่การแบ่งปันกันแต่ยุโรปอเมริกาไม่ใช่อย่างนั้น ส่วนหนึ่งต่อมไพเนียลเขาปิดกั้นเขาจะไม่มีการ เมตตากรุณาหรือรักหรืออะไรแบบ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นหรือ connect กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอะไรเท่าไหร่เลย จะมีน้อยคนที่เป็นอย่างนั้น อาหารตัวหนึ่งที่ช่วยกระเทาะไอ้ ต่อมไพเนียลได้ก็คือสมอไทย ผมเจอข้อมูลเร็วๆนี้ในข้อความต่างมิติที่โดโรเลสแคนนอนเขาสะกดจิตระลึกชาติของคนไข้คนหนึ่ง แล้วเขาก็พูดออกมาว่า เป็นที่รู้กันดีแต่เป็นปิดเป็นความลับมากอิลูมินาติก็รู้ เขารู้ว่าเราจะตื่นรู้ด้วยกระบวนการอะไรเขาก็บล็อกกระบวนการนั้นเช่นต่อมไพเนียลคือจุดสำคัญของการตื่นรู้คือการรับส่งข้อมูลต่างระหว่างมิติระหว่างตัวเรากับ ระหว่างภาคที่เป็นมนุษย์ของเรากับ higher self เราเขาก็จะบล็อกตรงนี้ไว้ให้เราจมอยู่ตรงที่ผมว่าไปแล้วนั่นแหละ สิ่งที่จะช่วยได้คือสมอไทย สมอไทยเนี่ยถ้าเราจริงๆมันหาซื้อได้ง่ายมากในบ้านเราแต่ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหไม่ใช่จะหาได้ง่ายมันชื่ออะไร ทาตากิหรือสักอย่างภาษาอินเดียนะทาตากิ แล้วเขาก็ต้องไปสั่งออนไลน์จากอินเดียมาต้มกินมาอะไรกิน ก็ต้องไปแล้วราคาก็จะแพงแล้วก็อะไรนู่นนี่นั่นก็ว่าไปบ้านเรานี่ Shopee Lazada มีขายตลาดเบอร์มีขายบ้านผมเรียกบักสมหม้อบักสมหม้อก็คือ มันจะมีเป็นลูกสดๆด้วยซ้ำไปกินเปรี้ยวๆกินเล่นเป็นของเปรี้ยวๆสบายๆเฉิบๆราคาถูกๆโลละ ไม่ถึง100 บาทอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมอแห้งก็อาจจะแพงนิดนึงอาจจะ100 กว่าหรืออาจจะไม่ถึง100น่าจะไม่ถึง100ด้วยซ้ำไปหาเอาง่ายมาก แต่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าสมอไทยสดๆหาที่ไหนหรือถ้าไม่อยากกินสมอไทยสดๆหรือสมอไทยล้วนๆไปกินตรีผลาก็ได้ตรีผลามันจะประกอบด้วยสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อมทั้ง3ตัวเนี่ย นอกจากจะกระเทาะไอ้สมอไทยกระเทาะไอ้ ตะกันที่จะเกาะต่อมไพเนียลของเราแล้วเนี่ยไอ้2ตัวที่เหลือช่วยปรับสมดุลร่างกายช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลดระดับความดันในเลือด ปรับสมดุลนู่นนี่นั่นสารพัดเลย ช่วยระบบขับถ่ายให้ถ่ายดีถ่ายคล่องเป็นยาระบายด้วย ดีมากๆคือ ตำรับยาของไทยเรานี่มันมีอะไรแบบ อลังการงานสร้างแล้วดีมากๆหาง่ายด้วยถูกด้วยคือเป็นประเทศที่ดีมากประเทศไทย ถ้าใครเคยไปต่างประเทศมาหลายประเทศแล้วแล้วก็ใครไปอยู่ต่างประเทศนี่นั่นแล้วกลับมาอยู่ประเทศไทยจะรู้เหมือนผมเนี่ยว่าโอ้โหประเทศไทยนี่ดีที่สุดในโลก กรุงเทพติดอันดับเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกปี 2425 และเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกปี 2425 อะไรประมาณนี้แหละจำไม่ได้แล้วไปดูว่าแบงคอกอันดับหนึ่งอาหารที่ดีที่สุดในโลก นักท่องเที่ยวเป็นแสนแสนคนลงมติว่าคือในกรุงเทพ จำไว้อาหารไทยนี่ติดอันดับโลกเหมือนกันประเทศไทยนี่มีอะไรที่แบบฝรั่งมาแล้วไม่อยากกลับเขาเรียกว่า Bangkok Effect หรือ Thailand Effect วะ Thailand Effect คือ สนามบินสุวรรณภูมิคือสนามบินที่เขาจะบินกลับกันส่วนใหญ่มันใช่ไหมล่ะ บันไดเลื่อนที่จะขึ้นจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองเพื่อที่จะขึ้นไป ที่เขาจะเรียกว่าตรวจตม.อะไรนั่นน่ะเพราะชั้นหนึ่งนี่คนที่ไปส่งก็ยังอยู่ได้พอขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วเนี่ยคนไปส่งตามไปไม่ได้ ตรงขึ้นบันไดเลื่อนนั่นแหละเขาเรียกว่า คนที่มาจากอเมริกายุโรปที่เขาไม่เคยเจอความรักความเมตตาแบบไทยๆเลยอะไรก็ได้สบายๆมีแต่รอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีแต่ความจริงใจให้กับชาวบ้านชาวช่องเขานะคนไทยเป็นอย่างนั้น เขาจะรู้สึกว่า เขาจะเศร้าเวลาขึ้นบันไดเลื่อนเขาจะแบบโอ้โหฉันต้องกลับไปเผชิญกับความเครียดที่บ้านฉันอีกแล้ว กับความจริงที่บ้านฉันอีกแล้ว มีแต่การแข่งแย่งกัน มีแต่การบูลลี่กัน นั่งรถไฟฟ้าก็โทรศัพท์มือถือก็ต้องระวังเดี๋ยวก็มันมาดึงไปเฉยๆเนี่ยมันมาฉกไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยกระเป๋าก็ต้องระวังถูกล้วงกระเป๋า มันมี pickpocket เต็มไปหมดในต่างประเทศบ้านเราน้อยมาก ที่จะมีอย่างนั้นไม่เจออย่างนั้นเลย มีหนำซ้ำลืมของไว้ในแท็กซี่ แท็กซี่ก็โทรเท่าที่โทรได้ต่อ เจ้าหน้าที่ตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้ ประกาศหาเจ้าของให้หน่อยเพื่อจะเอาของไปคืนเขาบ้านเราจะเป็นอย่างนั้นมอเตอร์ไซค์เราไปซื้อของในเซเว่นกุญแจเราก็เสียบคาไว้หมวกกันน็อกเราทิ้งไว้แล้วก็เขาไปซื้อของออกมาแล้วกุญแจก็ยังเหมือนเดิมหมวกกันน็อกก็ยังอยู่ บ้านเขาไม่ได้ อังกฤษอย่างเงี้ย เขาบอกว่าฉันท้าเลยไม่เกิน3 นาที คุณวางหมวกกันน็อกไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่เก็บไปด้วยเนี่ยหายหายแน่ๆหมวกกันน็อกจะภาษาอะไรกับเสียบไอ้ กุญแจคามอเตอร์ไซค์ไว้นี่ไม่เหลือทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งหมวกกันน็อกแน่ๆถ้าอังกฤษนะเขาบอกอย่างนั้นเลยนะ นี่แค่อังกฤษคือประเทศที่แบบเคยเป็นประเทศที่แบบ เรียกว่าเจริญในสายตาคนไทยนะเจริญอะไร มากมากมากมายมหาศาลอเมริกาเป็นต้น